ขนมควยลิงตัวนี้ค่ะ
อ๋อชื่ออะไรนะครับ
ควยลิงเลยค่ะตามชื่อขนมเลยค่ะ
นี่หมึกหรือพริก
ดินควันหมึกครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
Blind Traveler ค่ะ
อ่าวันนี้มาทริปบางพระ
บางแสน
อ่า
ชลบุรีนะคะ one day trip นะคะ
นี่เราอยู่กันที่อ่างเก็บน้ำ
บางพระนั่นเองข้างหลังก็จะเป็นในส่วนของ
เอ่อ
วิวน้ำมีน้ำเลยไม่รู้
นกกระปูดเหรอพี่โอนกอะไรครับ
เป็นสถานที่นะคะพักผ่อนแล้วก็สามารถที่จะแบบเป็นจุดออกกำลังกายได้เนาะวิ่งรอบๆอ่างเก็บน้ำตรงนี้นะคะ
อากาศดีสบายอย่างนี้นะครับ ก็อย่าลืมไทยเที่ยวไทยกันนะ ช่วยทำให้เศรษฐกิจมันเดินหน้ากันนะครับอย่าลืมติดตาม Blind Traveler ด้วยนะ เพื่อให้พวกเราได้ทำคลิปดีๆแบบนี้
กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ
เป็นไง
ชื่นใจ ใช่จ้าเนี่ย
ถ้าเราทิ้งขยะลง ในแม่น้ำลำคลองมันก็ไหลลงทะเลอย่างเงี้ย
ใช่
ช่วยกันหน่อยนะเพื่อให้ ลูกหลานเหลนโหลนของเราได้มีทะเลที่สวยงามทุกวันนี้น้ำมันก็เปลี่ยนสีแล้วใช่ไหมน้องแอร์
ถูกต้องค่ะ
แต่ใจเราอย่าเปลี่ยนนะช่วยกันรักษาความสะอาดพี่โอครับเดี๋ยวเรามาลองชิมเนาะ
ครับผม
และแล้วหลังจากที่เราไปเดินทะเลกันมาแล้วอาหารเรามาถึงแล้วค่ะ
อืมขึ้นมาที่โต๊ะแล้วนะจ๊ะ ร้านซีซอ
ใช่แล้วเกลือทะเลนั่นเอง
อืมนี่คืออะไร
ในจานคือเฟตโตชินี่พาสต้านะคะทะเลขี้เมา
อืม โอ้ยจิ้มโดนอะไรแล้วไม่รู้
ของโลกจิ้มโดนปลาหมึกนะครับผม
ปลาหมึกนะครับ
โดนอะไรมาก็ไม่รู้น่ะโอ้ยล่วง
เส้น
อืม
เราพันไม่ได้นะคะ
ได้ครับผมได้ทั้งคู่เลยครับ
อืม เผ็ดมาก
เผ็ดมากแต่อร่อยมากค่ะ
อืม เหรอ
ใช่แล้วมาเป็นชิ้นๆทานง่ายนะคะ
ปกติเคยกินแต่มะม่วงจิ้มเกลือ
อืมอันนี้เป็นปลากระพงผัดพริกเกลือไง
นี่ ผัดพริกเกลือเลยทำครับ
เป็นหมึกน้ำดำนะคะเป็น
เออ recommend เลย
recommend ของที่นี่นะคะ
ว้าว
ตัวหมึกจากตัวปลาหมึกนั่นเองเอามาลงเป็นซอสผัดด้วยหมึกน้ำดำ
อ๋อ ตาม
อืม นี่หมึกหรือพริก
ควัน
อืม หมึกสดหวานฉ่ำ หวานทั้งน้ำและปากสีดำต้องบอกว่าปลาหมึกสดเด้งสุดยอดคือไข่ซุ้นทะเลน้ำต้มยำนะคะเออเป็นอีกหนึ่งเมนูเด็ดของที่นี่
ปากดำ
หอยสดใหญ่และหอมเครื่องต้มยำค่ะ
วนไปดูร้านก่อน
ทะเลมันเอียง
เราเป็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆบนโลกใบนี้เมื่อเทียบกับทะเลที่แสนกว้างใหญ่ จงรักษาความสะอาดของทะเลไทยให้เหมือนกับรักษาความสะอาดของร่างกายของเรา
นั่งคนเดียวมันเฟี้ยวไป ก็เลยชวนเธอมาลอดเลี้ยวมันอยู่นั่งอยู่ริมทะเลขาห้อยกันอยู่อย่างนี้ โทษนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านของหอมนะคะเป็นคาเฟ่
อยู่กันที่ร้าน ของหอม
ใช่เป็นคาเฟ่ขนมไทยประจำบางแสนที่ใครๆก็ต้องมาเนาะ
นี่คืออะไร
นี่คือหนุมานควบสามอ่านชื่อถูกหรือเปล่า
หนึ่งยังไม่ไหวนี่ควบสามเลยนะ
สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ
แล้วก็เรามีนี่ด้วยกินนารีสะดุ้งโหยงกาแฟ
นี่ สะดุ้งโหยงแบ่งเป็นสามชั้น
สามชั้นมีสีอะไรบ้างคุณดูเอาเลยนะ
สีเขียวสีเหลืองแล้วก็เป็นกาแฟครับผม
ผมไม่ อ๋อไม่ใช่เขียวเหลืองแดงครับพี่โอ๋
อืมไม่ใช่ครับผม
อ่า
เลยเหรอ
อืม บนสวรรค์ที่นี่นะคะจุดเด่นก็คือใช้หลอดดูนะคะ
สะดุ้งเลย
เป็นหลอดกระดาษนี่อย่างนี้
อ่าของเธอเป็นเมนูอะไรเนี่ยหอยทองสองใจ
อ่ะเรา จะมาชิมกันดีกว่า ปกติเขาจะเป็นเผือกแต่วันนี้เผือกหมดก็เลยเปลี่ยนเป็นชาไทยนะคะ
คุณจะเปลี่ยนเป็นนมสดก็ได้นะครับจะเป็นชาเขียวก็ได้
ใช่แล้ว
เป็นไงรสชาติ
อืม หอมชาไทย
ตอนนี้เป็นนางวันทองหรือยัง
ยังค่ะ เพราะว่ายังไม่ได้กินฝอยทองนะคะ
เอาแล้วหอมคะนึงหมาย
นี่คือหอมผ้าดึงหมายหมายเลขสามนะคะ
มีสามชุดแต่เราสั่งชุดที่สามมาครับ
ชุดนี้ประกอบด้วยบุหลันด้านเมฆนะคะสัมปนีและอะไรอีกอย่างหนึ่งก็ไม่รู้ละนี่คือบุหลันด้านเมฆนะคะ
โอ้ มาแล้ว
ดูจากฐานรองเป็นแบบว่าเป็นแบบนี้
ใส่เหมือนถ้วยชามาเลยอ่ะ
แอร์ต้องงัดขึ้นนะ
อืม
อร่อยมาก
รสชาติดีนะครับแวะมาร้านของหอมต้องแวะมาที่นี่ต้อง
แวะมาบางแสนต้องมาที่ของหอมเอาจริง
อืม เนาะผมน้องแอร์
โอเค
คนนี้ใคร
คนนี้พี่เจ้าของร้านนะคะ เมื่อกี้หลังจากที่เราทานของหอมและอร่อยไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาสัมภาษณ์กันนิดนึงดีกว่า
สวัสดีครับพี่มีนครับ
สวัสดีค่ะ
ตกลงยังไงคำว่าของหอมมาจากอะไรครับ
หอมเนี่ยมาจากทั้งขนมที่หอมด้วยค่ะ แล้วก็หอมที่เป็น action แบบเราหอมกันอะไรเงี้ยหอมคนที่เราคิดถึงด้วยค่ะ
โอ้อยากหอมจังเลยเฮ้ย
ค่ะ
ที่นี่เมนูฟิวชั่นแล้วก็สวยอลังการมากจริงๆเหมาะการถ่ายรูปนะคะ ใครที่มาบางแสนเราบอกแล้วว่า ควรค่าแก่การมาอย่างยิ่ง
ค่ะด้านหลังจะเป็นขนมสดที่ร้านทำเองค่ะ ขนมตรงนี้จะสดทำทุกเช้า
มีอะไรที่จะ present วันนี้ผม
ก็จริง
อะไรขายดี
จริงๆแล้วค่ะพิมอยากจะแนะนำเป็นตัวนี้เป็นขนมแปลก
อืม
ของจันทบูรณ์ค่ะ แต่ว่าคนไทยจะไม่ค่อยรู้จักคือขนมควยลิงตัวนี้ค่ะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ชื่ออะไรนะครับ
มันยอดมาก
ควยลิงเลยค่ะตามชื่อขนมเลย้ค่ะ
โอ ต้องออกฟังฟังให้ชัดนะ
ตัวนี้ เป็นแป้งข้าวเหนียวดำที่กับน้ำตาลแล้วก็งาขาว
กินนารีสะดุ้งโหยงทำไมมันถึงเป็นสามชั้นข้างบนขมหวานน้อยแล้วก็หวานเยอะครับ
ใช่ค่ะจะมีจะเป็นตัวกาแฟทานกับ
อ่า
ไซรัปวานิลาค่ะมันก็จะละมุนปากอร่อยไม่หวานมากไม่เลี่ยน
อ๋อ ชื่อเมนูแต่ละอันนี้คือรังสรรค์มาแบบว่า
แล้ว สุดยอดอ่ะ
อ่านแล้วต้องจินตนาการ
ตัวแก้วไอของเอิร์ธเพราะว่าจะเป็นวัสดุที่ทำจากธรรมชาติค่ะย่อยสลายได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
เออใช่ครับ อ๋อโอเค ได้
ว้าวมากันให้ได้เนาะ
ได้ค่ะขอบคุณพี่นีนะคะ
แบบ ขอบคุณครับ
ครับ